เอาละครับสำหรับโจทย์ข้อถัดมาก็เป็นโจทย์จากข้อสอบ PAT หนึ่ง ปี หกสี่ นะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องของลำดับอนุกรมนะ คือโจทย์บอกว่าให้ n เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวก แล้วก็โจทย์ให้หาว่าเซตของจำนวนจริง x ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ทำให้อนุกรมเนี้ยเป็นอนุกรมลู่เข้าคือข้อใดนะครับ คือที่ทำให้อนุกรมนี้นะเป็นอนุกรมลู่เข้า ขั้นแรกก่อนน้อง น้องจะเห็นว่าอันเนี้ยเป็นเป็นการบวกไปเรื่อยๆโอเคปะพอบวกไปเรื่อยเนี่ยอันนี้คืออนุกรมอนันต์ก่อนขั้นแรกคำว่าอนุกรมอนันต์คือบวกไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ อนุกรมอนันต์ก่อน เวลาเป็นอนุกรมอนันต์แล้วพูดถึงการลู่เข้าพวกนี้ให้น้องนึกถึงอนุกรมอนันต์เลขาคณิตก่อนเลยนะครับ ซึ่งสูตรมันคือนี้ครับ อนุกรมอนันต์เลขาคณิตนะ ถ้าเป็น เอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ เอ หนึ่ง อาร์ นะครับ แล้วก็ เอ หนึ่ง อาร์ กำลังสอง เอ หนึ่ง อาร์ กำลังสาม ถ้าน้องบวกไปเรื่อยนะครับ เอ หนึ่ง อาร์ กำลังสี่ เอ หนึ่ง อาร์ กำลังห้า บวกไปเรื่อยเนี่ยอันเนี้ยมันจะมีสูตรอยู่ครับน้องว่าสูตรทั้งหมดเนี่ยนะมันสามารถยุบเป็นอันนี้ได้ครับ เป็น เอ หนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งลบ r ได้ แต่ว่าถ้าน้องน้องไหนที่จำแค่นี้นะ ข้อนี้น้องจะมีปัญหาเพราะหรือปะเพราะข้อนี้โจทย์ไม่ได้ถามครับว่าอนุกรมเนี้ยผลบวกเป็นเท่าไหร่ แต่โจทย์ถามว่าเงื่อนไขที่ทำให้อนุกรมเนี้ยลู่เข้า เพราะงั้นเนี่ยอันนี้สำคัญมากข้อนี้ละเอียดมากเลยนะ คือการที่น้องจะเปลี่ยนจากอันนี้ไปนี้ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนได้ทุกครั้งนะครับมันจะเปลี่ยนได้หรือว่ามันจะลู่เข้าเมื่อค่าสัมบูรณ์ของ r น้อยกว่าหนึ่งโอเคไหมนี่คอนเซปต์เลย เพราะงั้นเนี่ยการที่โจทย์บอกว่าลู่เข้าเนี่ยขั้นแรกก่อนน้องต้องลองมาดูก่อนว่าอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นอนุกรมอะไรกันแน่นะครับลองมาดูกันก่อนนะเพียงแต่ว่าเนี้ยพี่ยกตัวอย่างอนุกรมเลขาอนันต์ก่อนเพราะมันเป็นอนุกรมที่สำคัญมากนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่าข้อนี้เป็นอนุกรมอะไรนะแต่ส่วนมากน่าจะเป็นเลขาอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่ามันจะเน้นเรื่องลู่เข้าลู่ออกได้นะครับเลขาเอาละครับทีนี้เนี่ยน้องถ้าน้องลองสังเกตนะครับจากก้อนที่หนึ่งนะจากอันนี้ไปนี่เนี่ยน้องว่ามันต้องคูณด้วยอะไรครับมันต้องคูณด้วย x บวกสามทั้งหมดกำลังสองถูกไหมจากอันนี้ไปนี้ก็เหมือนกันครับต้องคูณด้วย x บวกสามทั้งหมดกำลังสองหรือพูดง่ายๆว่าเนี้ยมันก็คือลำดับลำดับเลขาคณิตนั่นแหละหรือว่าเรียกว่าอนุกรมเลขาคณิตก็ได้นะครับโดยที่ว่าอัตราส่วนร่วมเนี่ยนะเวลาน้องไปเจอลำดับเลขาคณิตเนี่ยเช่นถ้าน้องไปเจอเอ่อสาม หกอ่ะสิบสอง ยี่สิบสี่อย่างเงี้ยอันเนี้ยคือลำดับเลขาคณิตเพราะว่ามันคูณทีละสองครับมันคูณทีละสองคูณทีละสองนะก็คือไอ้เจ้าเลขสองตรงเนี้ยคือแทนตัว r หรือว่าอัตราส่วนร่วมคือ r เนี่ยมันคือจำนวนที่มันเบิ้ลไปเรื่อยๆเบิ้ลทีละสอง สอง สองไปเรื่อยๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยข้อนี้นะ r เนี่ยก็คือหาจาก เอ สอง ส่วน เอ หนึ่ง ครับคือไม่ใช่ข้อนี้หรอกคำว่าลำดับเลขาคณิตอะนิยามของ r คือเอาพจน์ถัดไปส่วนด้วยพจน์ก่อนหน้าโอเคไหมครับเพราะงั้นเนี่ยสำหรับข้อนี้นะสำหรับตัวอย่างนี้นะครับก็คือ r คือเอาหกส่วนสามได้สองถ้าสำหรับตัวอย่างข้อนี้ล่ะ เอ สอง ส่วน เอ หนึ่ง อ่ะมันก็คือ ก้อนที่สองคือ x บวกสามทั้งหมดกำลังสี่ใช่ไหมครับ ก้อนแรกคือ x บวกสามทั้งหมดกำลังสองเนาะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ทั้งหมดกำลังสี่นะครับ แล้วก็อันนี้ x บวกสามทั้งหมดกำลังสองนะครับ ทีนี้เนี่ยให้น้องเจอเลขยกกำลังหารกันครับ ให้เอาข้างบนนี้มาทำอะไรกัน มาลบกันถูกไหมครับ สี่ลบสองก็ได้เป็น r คือ x บวกสามทั้งหมดกำลังสองนั่นเอง โอเคไหม ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าน้องบางคนบอกพี่ ผมไม่ใช้ เอ สอง ส่วน เอ หนึ่ง ได้ไหม ผมใช้อีกแบบหนึ่งได้ไหม ผมใช้ เอ สาม ส่วน เอ สอง ก็ได้เหมือนกัน สมมติน้องไปใช้ เอ สาม ส่วน เอ สอง นะ เอ สาม เนี่ย มันคือ x บวกสามทั้งหมดกำลังหกถูกไหมครับ กำลังหกนะครับ x บวกสามทั้งหมดกำลังหกนะครับ เอ สอง คือ x บวกสามทั้งหมดกำลังสี่นะครับ อันเนี้ยน้องเอาหกลบสี่ก็ได้สองเหมือนกัน คือสุดท้ายเนี่ย ไม่ว่าน้องจะคิดเอาพจน์ไหนส่วนพจน์ไหน ถ้าเป็นลำดับเลขาคณิตจริงเนี่ย ต้องได้ค่า r เท่ากันอยู่ดี ซึ่งในที่นี้คือ r คือเท่านี้ครับ เพราะงั้นเนี่ยเรารู้แล้วครับน้องว่าข้อนี้เป็นอนุกรมเลขาอนันต์ เห็นป่ะ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นลำดับเลขา แสดงว่าถ้าเอามาบวกกันก็เป็นอนุกรมเลขาอนันต์นั่นเอง เพราะงั้นข้อนี้นะครับ มันจะลู่เข้าเมื่อ absolute r น้อยกว่าหนึ่ง คีย์สำคัญหรือว่าไอเดียสำคัญข้อนี้อยู่แค่นี้ครับ ก็คือเรียกว่าจะลู่เข้านะครับ ลู่เข้าเมื่อนะ ค่าสมบูรณ์ของ r น้อยกว่าหนึ่ง จบเลยครับ แค่นี้คือจบเลย เพราะงั้นเนี่ยตรงนี้ครับ มันจะเป็นค่าสมบูรณ์ของ x บวกสามทั้งหมดกำลังสองนะ แล้วก็น้อยกว่าหนึ่ง อันเนี้ยไปไปมาๆมันไปเรื่องจำนวนจริงเฉยเลย โอเคป่ะ คือข้อนี้อาจจะมองว่าเป็นโจทย์อนุกรมผสมจำนวนจริงก็ได้ เพราะว่าอะไร เพราะตรงนี้น้องต้องแก้อสมการค่าสมบูรณ์ด้วยนะ หรือว่าสมการด้วยนะครับ ประเด็นสำคัญอยู่นี้ครับน้อง น้องจะเห็นว่ามีเรื่องค่าสมบูรณ์มาเกี่ยวข้องถูกป่ะ เวลาเจอแอปเนี่ยต้องถอดค่าสมบูรณ์หรือถอดแอปก่อน แต่เนื่องจากข้อนี้ด้วยความโชคดีคือข้างในอ่ะน้องว่าข้างในเนี่ยเป็นบวกไหมครับ คืออะไรก็ตามเนาะกำลังสองเนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์อยู่แล้ว โอเคป่ะ คือพูดง่ายๆว่าเป็นเป็นศูนย์กับเป็นบวก ไม่มีทางเป็นลบเลย เพราะงั้นเนี่ยการที่น้องรู้อยู่แล้วว่าไม่มีทางเป็นลบอ่ะ น้องจะถอดค่าสมบูรณ์ได้เลยครับ คือข้อนี้น้องไม่ต้องแยกค่าสมบูรณ์นะ น้องลบค่าสมบูรณ์ออกไปได้เลย โอเคไหม คือน้องเขียนแค่นี้ได้เลยครับ เอาใหม่นะ จากเดิมที่มีค่าสมบูรณ์อยู่ใช่ไหมครับ คือข้างในเนี่ยมันไม่ติดลบอยู่แล้ว โอเคไหม คือถ้าไม่ติดลบอ่ะ น้องสามารถถอดแอปได้เลยครับ เช่นสมมุติน้องๆไปเจอค่าสมบูรณ์ของ x กำลังสองเนี้ย คือ x กำลังสองกำลังคู่เนี่ยมันติดลบไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ น้องก็คือเท่ากับตรงนี้ได้เลยครับ โอเคไหม แต่ถ้าน้องไปเจอสมมุติเป็นกำลังสามยกกำลังเลขคี่นะครับ อันเนี้ยน้องจะเขียนเท่ากับ x กำลังสามเนี่ยผิดไม่ได้ ไม่ได้ ทันปะ ที่ถูกคืออะไรครับ ถ้าเป็นเลขคี่นะ น้องต้องมีแอปอยู่ แต่ว่าเลขสามอยู่ข้างนอกได้ ทันไหมถ้าเป็นเลขคู่นะถ้าเป็น x กำลังคู่เนี่ย แอปหายไปได้เลยครับ แต่ถ้าเป็นเลขคี่นะ แอปยังหายไม่ได้แต่แอปไปใส่ใน x เฉยๆได้ ทันป่ะเพราะงั้นเนี่ยอันเนี้ยอยู่ในถือว่าเป็นโซนเลขคู่ก็ ตัดแอปทิ้งได้เลยโอเคไหมครับเพราะงั้นเนี่ย ข้อนี้นะครับประเด็นมันอยู่ที่มันเลยกลายเป็นโจทย์อสมการง่ายๆเลย อันนี้นะครับซึ่งอันเนี้ย น้องจะแก้สมการแบบไหนก็ได้นะอันนี้พี่ขอเรียกว่าแก้สมการแบบที่หนึ่งก็ได้นะแก้โทษทีแก้อสมการไม่ใช่แก้สมการแก้อสมการนะครับ ก็คือกระจายธรรมดาเลยนะกระจายธรรมดาก็กลายเป็น หน้ากำลังสองบวกกับสองหน้าหลังใช่ไหมครับบวกหลังกำลังสองน้อยกว่าหนึ่งแล้วก็ย้ายมาลบนะ บวกแปด น้อยกว่าศูนย์ก็เป็น x บวกสองนะครับ x บวกสี่ น้อยกว่าศูนย์ ชัดเจนแล้วครับน้องพอน้องได้อย่างนี้ก็จบแล้วถูกป่ะไม่มีอะไรละง่ายๆสบายๆน้องก็วาดเส้นจำนวนเลยนะก็เป็นเอ่ออันนี้เป็นลบสี่กับลบสองใช่ไหมครับนะอันนี้ใครที่งงว่าลบสี่ลบสองมาไงลองไปทบทวนเรื่องอสมการนะแก้อสมการจำนวนจริงดูนะไม่ยากไม่ยากใช้เวลาไม่นานนะครับ อันนี้ก็ใส่บวกลบบวกสบายๆเนาะ น้อยกว่าศูนย์เลือกช่วงลบคือช่วงนี้นะครับ แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าข้อนี้ก็คือตอบช่วงลบสี่ลบสองจบเลยครับโอเคไหม คือถ้าน้องเลือกค่า x อะไรก็ตามที่อยู่ในช่วงนี้ อนุกรมเนี้ยจะลู่เข้าเสมอ โอเคไหม เช่นถ้าน้องนี่คือ x นะนี่คือช่วงค่า x นะถ้าน้องเลือก x เป็นลบสามเนี่ย ลบสามนะ อนุกรมนี้ก็ลู่เข้าถ้าน้องเลือก x เป็นลบ สามจุดหนึ่ง ลู่เข้าไหมครับ ก็ลู่เข้าอยู่เพราะอยู่ในช่วงนี้อยู่โอเคไหม แต่ถ้า x เป็นลบสี่น้องว่าได้ไหมครับถ้า x เป็นลบสี่ไม่ได้นะเพราะว่าเนี้ยเป็นจุดโป่งนะครับแสดงว่าลบสี่จุดปลายไม่เอาไม่ได้นะครับ คำว่าไม่ได้คือถ้าแทน x เป็นลบสี่อนุกรมเนี่ยจะไม่ได้ลู่เข้าจะเป็นลู่ออกแทน เพราะงั้นอันเนี้ยคือตอบช้อยหนึ่งนะลบสี่ลบสองคือตอบช้อยหนึ่งนะคือช่วงที่ได้คือคำตอบเลยนะครับตอบช้อยหนึ่งนะแต่ว่าอันเนี้ยคือวิธีที่หนึ่งนะครับในการแก้อสมการนะทีนี้เดี๋ยวพี่ขอแถมเพิ่มเติมให้แล้วกันนะครับวิธีที่สองนะพอน้องได้ได้บรรทัดนี้นะครับเดี๋ยวพี่ขอขึ้นหน้าใหม่จะได้ไม่เสียเวลาปึ๊บอ่ะ จะได้เห็นชัดๆนะครับ วิธีที่สองนะครับน้องอาจจะมองว่าเป็นผลต่างกำลังสองก็ได้คือน้องย้ายมาลบครับ ย้ายหนึ่งมาลบก่อนนะ แล้วเลขหนึ่งเนี่ย น้องสามารถมองเลขหนึ่งเป็นหนึ่งกำลังสองได้ถูกป่ะเพราะว่าหนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งอยู่ดีนั่นแหละนะครับ น้องก็แค่กลายเป็นหน้าลบหลังนะครับหน้าลบหลังโอเคป่ะ แล้วคูณกับหน้าบวกหลัง หน้าแล้วก็บวกหลังเห็นไหม แล้วค่อยน้อยกว่าศูนย์ ซึ่งอันนี้เป็น x บวกสองนะครับ อันนี้เป็น x บวกสี่นะ น้อยกว่าศูนย์สุดท้ายก็ทำเหมือนเดิมถูกป่ะที่เหลือก็ อ่าเรียกว่าทำเหมือนวิธีที่หนึ่งทำเหมือน วิธีหนึ่งก็คือพูดง่ายๆว่าคล้ายๆกันนั่นแหละแต่ว่าใช้การผลต่างกำลังสองแทนเผื่อเผื่อน้องไหนที่ดูคลิปนี้แล้วเราทำวิธีนี้จะได้จะได้ไม่สงสัยว่าที่เราทำผิดหรือเปล่าไม่ผิดสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับก็จะได้ว่าก็จะตอบลบสี่ลบสอง แต่เนื่องจากว่านี้เป็นการเรียกว่า ไหนๆน้องก็มาดูคลิปนี้แล้วเนาะพี่ขอให้ทริคเพิ่มเติมทั้งหมดเลยที่จำเป็นต้องรู้สำหรับข้อนี้ วิธีที่สาม มีวิธีที่สามด้วยครับน้อง วิธีที่สามคือพี่ขอเริ่มจากตรงนี้เลยนะขอเริ่มจาก ตรงนี้เลยเผื่อสมมติว่าน้องเกิดไม่รู้ว่าถอดแอปยังไงสมมุติว่า น้องติดตั้งแต่ตรงถอดแอปตรงนี้นะ ถ้าน้องติดตรงนี้นะครับ อันนี้พี่สมมตินะว่าน้องไม่รู้ว่าค่าสัมบูรณ์อ่ะมันถอดได้สมมติว่าไม่รู้ วิธีการทำคือเช็ค choice ได้อันนี้คือวิธีเอาตัวรอดครับโอเคไหม ก็คือเดี๋ยวพี่ขอลองก่อนนะถ้าน้องลองดู choice นะครับพี่เริ่มจาก choice ที่ห้าแล้วกัน choice ที่ห้าเนี่ยมันคือสอง สี่ถูกไหมครับ สอง สี่น้องตอบพี่หน่อยว่าเลขอะไรที่อยู่ในช่วงนี้บ้างเอาเลขที่ชัดๆเลยก็คือเลขสามถูกป่ะเลขสามอยู่ในช่วงนี้ใช่ไหมครับเพราะงั้นเนี่ยพี่ลองแทนเล่นๆนะพี่ลองแทน x เป็นสาม อันนี้คือลองแทน x เป็นสาม เกิดอะไรขึ้นครับ มันจะกลายเป็นค่าสัมบูรณ์ของสามบวกสามทั้งหมดกำลังสอง น้อยกว่าหนึ่ง มันจะกลายเป็นค่าสัมบูรณ์ของหกกำลังสองน้อยกว่าหนึ่งน้องว่าจริงไหมครับค่าสัมบูรณ์ของสามสิบหกน้อยกว่าหนึ่งจริงไหม ไม่จริงถูกป่ะอันนี้คือเป็นเท็จ เป็นเท็จแสดงอะไรครับ เป็นเท็จแสดงว่า choice ห้าก็ผิดสิถูกป่ะ choice ห้าผิด เพราะ choice ห้า choice ห้าที่บอกว่าเป็นสอง สี่เนี่ย ผิดครับ อันเนี้ยคือวิธีการเอาตัวรอดคือการแทนค่าแล้วตัด choice ทิ้งไปเรื่อยๆถามว่าทำไม choice ห้าผิดเพราะว่า choice ห้าบอกว่ามันเป็นเลขสอง สี่ใช่ไหม แสดงว่า เราไปหาเราดันไปเจอเหมือนตัวที่มันทำให้เป็นเท็จเนาะ คือ x เป็นสามเนี่ยทำให้เป็นเท็จทุกอย่างก็จบเลยคือถ้ามีเลขเดียวที่ทำให้เป็นเท็จ choice นั้นผิดทันทีโอเคไหมครับเพราะเนี่ย อันนี้คือ choice ห้าคือตัดทิ้งไปนะครับอ่ะ ถ้าน้องลองดูนะถ้าน้องเริ่มมีไหวพริบแล้วน้องจะเห็นว่า น้องว่าสองช่วงนี้ มีเลขไหนที่อยู่ที่อยู่เหมือนกันครับ สองช่วงนี้น้องลองดูนะ อันนี้เป็นลบสอง หนึ่งใช่ไหมครับลบสองแล้วก็หนึ่งใช่ไหมอันนี้เป็นลบหนึ่ง หนึ่งนะถึงแม้จะเป็นช่วงช่วงเปิดช่วงปิดไม่เป็นไรแต่ว่าเลขที่มีเหมือนกันในสองช่วงนี้คือเลขศูนย์ครับ เลขศูนย์เห็นปะ เพราะงั้นเนี่ยพี่ขอลองแทน x เป็นศูนย์ต่อเลยเห็นไหมครับ ถ้าพี่เลือก x เป็นศูนย์นะ ลอง x เท่ากับศูนย์เกิดอะไรขึ้นครับ แทนในนี้นะครับแทนนี้นะกลายเป็นค่าสัมบูรณ์ของศูนย์บวกสามกำลังสองน้อยกว่าหนึ่งจริงไหมครับ ศูนย์บวกสามเนี่ยมันได้สาม สามกำลังสองได้เก้าถูกไหมค่าสัมบูรณ์ของเก้าเนี่ยน้อยกว่าหนึ่งก็เป็น เท็จอีกแล้วถูกไหมครับเป็นเท็จเกิดอะไรขึ้นครับเป็นเท็จแสดงว่า choice สามกับสี่ไปไปทีนึงเป็นแบบไปเป็นแพ็คคู่เลยครับ choice สาม สี่ ผิดครับ โอเคป่ะ เพราะว่าเราเจอตัวปัญหาที่ทำให้มันไม่เป็นจริงจบเลยนะครับ อันนี้ก็ผิด อันนี้ก็ผิดเห็นไหมอันนี้สมมุติน้องไม่มีความรู้ในการแก้อสมการนะ น้องก็ทำข้อนี้ได้อย่างเงี้ย สมมุติถ้าเป็นแบบเนี้ยแล้วเวลาจะหมดอ่ะ น้องก็เดาแค่สอง choice นี้แหละ น้องจะได้เพิ่ม เพิ่มเรียกว่าเพิ่ม เรียกว่าความน่าจะเป็นในการเดาถูกมากขึ้นนะครับ อ่ะทีนี้ สองอันนี้เนี่ยคล้ายๆกันน้องลองดูนะ choice หนึ่งนะครับ ลบสี่ลบสองเนี่ยคือตรงไหน ลบสี่ลบสองคือตรงนี้ คืออย่างนี้ถูกไหม แต่ว่า choice สองอ่ะ ลบ infinity ถึงลบสองคือลบสองแล้วไปหมดเลย เห็นปะแสดงว่าน้องว่าควรจะเลือก x เป็นเท่าไหร่ดีครับในการลองคำตอบคือเลือกอะไรก็ได้น้องแต่ว่าถ้าง่ายๆเลือก x เป็นลบห้าดีกว่า เพราะอะไรครับ เพราะลบห้าเนี่ยชัดเจน เพราะลบห้าไม่อยู่ในช่วงที่หนึ่ง แต่ลบห้าอยู่ในช่วงที่สอง เป็นตัวตัดสินเลยได้เลย จะว่าจะว่าตัวตัดสินข้อนี้ได้เลยก็ว่าได้ โอเคไหมครับ ลบห้าคือตัวสำคัญนะครับ อ่ะ มาดูนะ เพราะงั้นพี่ลองอีกสักตัวหนึ่งตัวสุดท้ายแล้ว คือลอง x เป็นลบห้านะครับ ปึ๊บ กลายเป็นค่าสมบูรณ์ของลบห้าบวกสามทั้งหมดกำลังสองน้อยกว่าหนึ่ง กลายเป็นค่าสมบูรณ์ของลบสองกำลังสองน้อยกว่าหนึ่ง ซึ่งลบสองกำลังสองนี่ได้สี่ครับน้อง ได้สี่โอเคไหมน้องว่าสี่น้อยกว่าหนึ่งจริงไหม ค่าสมบูรณ์ของสี่ก็ได้สี่นะ ไม่จริงถือว่าเท็จอีกแล้ว แสดงว่าอะไรครับน้อง อ่ะนี่น้องน้องลองคิดดีๆนะ ถ้าลบห้าไม่จริงแสดงว่าอะไร แสดงว่า choice ไหนผิด อ่ะน้องลองเลื่อนไปดูปุ๊บ อ่ะน้องลองตอบพี่หน่อย ลอง stop พี่ลองตอบพี่ก่อน ถ้าลบห้าแทนแล้วไม่จริงคือ choice ไหนผิดครับ คำตอบคือ choice ที่สองผิดถูกป่ะ เพราะลบห้ามันอยู่ใน choice ที่สอง แต่ลบห้าแทนแล้วไม่จริงครับ เพราะงั้นเนี่ย choice สองตัดไปครับ choice สองก็เลยผิด เพราะงั้นเนี่ยคำตอบตอบเลยครับ เพราะงั้นเนี่ยต้องตอบ choice หนึ่งครับ ต้องตอบ choice หนึ่ง อันนี้คือทำแบบไม่มีความรู้ในการแก้อสมการใดๆทั้งสิ้น โอเคไหมนี่คือใช้ไหวพริบเลย เพราะงั้นเนี่ยถามว่าน้องอาจจะอาจจะฟังแล้วบอกว่าพี่โหพี่วิธีนี้มันช้ากว่าหรือเปล่าเนี่ยต้องแทนตั้งหลายครั้ง พี่ต้องบอกว่าช้ากว่าทำตรงๆแน่นอนนะ แต่ว่าวิธีนี้ถือเป็นการเอาตัวรอดแล้วกัน เผื่อถ้าน้องเรียกว่าเอ่อในห้องสอบจริงอ่ะเกิดลืมเกิดแบบเฮ้ยนึกไม่ออกหรือว่าเกิด blank ชั่วขณะเนี่ยทำยังไงวะแก้อสมการยังไงแก้ไม่เป็นไม่เป็นไรลองนึกถึงวิธีนี้ดู บางทีอาจจะช่วยน้องได้ อาจจะช่วยได้ไม่ไม่ทุก choice นะ อาจจะตัดได้บาง choice แต่ถ้าโชคดีแบบข้อนี้ตัดได้หมดเลย ถูกไหมครับ เพราะงั้นข้อนี้ก็คือตอบ choice หนึ่งได้เลยนะ สรุปว่าเรามีสามวิธีนะ จริงมันคือวิธีเดียวกันนั่นแหละนะ วิธีหนึ่งกับสองเหมือนกัน คือการแก้สมการแบบปกตินะ คือย้ายข้างกระจายย้ายข้าง หรือว่าอีกแบบนึงก็คือแบบผลต่างกำลังสอง ซึ่งก็แบบปกติแหละ ไม่ได้มีอะไรแปลกไปนะครับ ใครที่งงว่าอันนี้มานี้ได้ยังไงนะครับ ให้น้องเขียนว่ามันคืออันนี้คือหน้านะ ลบหลัง อันนี้คือหน้าบวกหลังครับ โดยที่หน้าคือ x บวกสามนะ หน้า x บวกสาม หลังคือหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ไฮไลท์ให้ อันนี้คือหน้ากำลังสองนะ อันนี้หน้า นี่คือหน้านะครับ แล้วก็หลังก็คือ หลังคือหนึ่งนะครับ นี่คือหลัง นี่คือหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ครับ ก็ข้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ และสิ่งสำคัญคือที่น้องห้ามลืมเลยนะ คือว่าอนุกรมเลขาอันนั้นเนี่ย น้องต้องจำเงื่อนไขด้วยว่า f r ต้องน้อยกว่าหนึ่ง ถึงจะใช้สูตรนี้ได้ ซึ่งข้อนี้วัดละเอียดมากนะครับ ก็ข้อนี้ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันต่อในข้อถัดไปนะครับ